สวัสดีค่ะแอดมิน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครอง แนะนำนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปเนาะ แอดมินก็จะพามา สรุปแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ เข้าอยู่เดิมเดิมเลยนะคะ สี่หนึ่งหน้าเลยนะคะ เงินหลายพี่น้องบนล่างนะคะ <sighs> บนนะคะ หลุดนะคะ เสียดายนะคะ ตารางกำลังวันนะคะ เข้านะคะ ไม่เป็นไรนะคะ งวดนี้เราต้องแก้แค้นนะคะ นี่สรุปนะพี่น้อง งวดนี้นะคะ ต้องให้ได้เฮเนาะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี สาม แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง นะคะ แอดมินให้เด่นเจ็ดกับเด่นสองนะคะ เด่นเจ็ดเด่นสองนะคะ ก็จะมี เจ็ดศูนย์ อันนี้เจ็ดศูนย์นะคะพี่น้อง เจ็ดสาม สองศูนย์ สองเจ็ดนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมีห้าศูนย์นะคะ สามแปด ห้าสอง สามเก้า เก้าแปด หกสี่นะคะ ก็อย่าลืมหกแปด เก้าสี่ หกสาม ตัวที่แอดมินชอบนะคะ จะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม สองศูนย์ สองเจ็ด แล้วก็จะเป็นห้าศูนย์นะคะ ห้าสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คู่ผุด ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า